ประทีปโลก สถาบันค้นคว้ากฎแห่งกรรมสากล ประทีปโลกหมายถึงแสงสว่างส่องนำทางนำพาดวงจิตของมวลมนุษยชาติให้พ้นออกจากความมืดทั้งปวง ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้ากฎแห่งบุญและบาปตามหลักของธรรมชาติโดยยึดหลักพระธรรมหมวดโพธิปักขิยธรรม 37 ประการเป็นหลักสูตรการศึกษาตามพระพุทธประสงค์โพธิปักขิยธรรมคือพระธรรมหมวดฝักฝ่ายมุ่งเน้นให้นักศึกษาเข้าถึงพระนิพพานโดยเฉพาะจะใช้แนววิชาอานาปานสติ 16 ขั้นเป็นกระบวนการการศึกษาภาคปฏิบัติการอานาปานสติเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนากรรมฐานควบคู่กันฌานเกิดที่สมถกรรมฐานญาณเกิดที่วิปัสสนากรรมฐานเมื่อฌาน 50 บวกญาณ 50 ผลที่ได้รับคือ 100 นั้นหมายถึงจิตของนักศึกษาบรรลุธรรมวิเศษทันทีดังนั้นอาตมาจึงตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าประทีปโลกสถาบันค้นคว้ากฎแห่งกรรมสากลเจริญพร